สวัสดีค่ะ พี่รุ่งนอกจากจะมีการท่องเที่ยวพักผ่อนแล้วก็ทำบุญไหว้พระเสริมบุญบารมีแล้วนะคะ ในแต่ละวันที่พี่รุ่งมีการเดินทางช่วงเย็นช่วงบ่ายๆเย็นๆพี่รุ่งก็จะรับตรวจดวงชะตาให้กับลูกดวงที่จองเข้ามาทุกวันนะคะ อย่างเมื่อวานเนี้ยมีลูกดวงจากต่างประเทศก็จองเข้ามาแล้วก็ขอให้พี่รุ่งทำเกี่ยวกับการ แก้คุณไสยที่สามีของเขาโดน คือพี่รุ่งเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดนึง สามีเขาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ และเล่น Facebook เจอกับผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยก็เชิญชวนแล้วก็หลอกให้เขารัก แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ บินมาหาผู้หญิงคนนี้ที่ประเทศไทย คือผู้หญิงคนนั้นตอนแรกเขาติดต่อมาเมื่อ 2-3 ปีก่อน ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจ แต่พอสามีของเขาเสียชีวิตนะคะ พูดถึงผู้หญิงที่ทำคุณไสยใส่บุคคลเนี้ย พอเสียชีวิตไปแล้วเขาก็เลย พยายามจับผู้ชายคนนี้ให้ได้ เพราะดูเขาค่อนข้างก็มีฐานะพอสมควรนะคะ แต่เขามีภรรยาและลูกที่ประเทศของเขา ซึ่งภรรยาของเขาเป็นคนไทยที่ติดต่อพี่รุ่งเข้ามา เมื่อวานได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ขอให้พี่รุ่งช่วยแก้อาถรรพ์เกี่ยวกับ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขามีอีเป๋อแล้วก็ เล่นพวก เสน่ห์ยาแฝง ไม่อยากจะพูดแบบให้มันดูน่าเกลียด คือบางครั้งอ่ะพี่รุ่งรู้สึกแย่มากที่ผู้หญิงไทยมาแย่งสามีของผู้หญิงไทยด้วยกัน ซึ่งเคสกรณีอย่างเงี้ยพี่รุ่งเจอเยอะมาก แล้วมันรู้สึกแบบเราจิตใจเรามันแบบทำไมต้องทำขนาดนี้ คุณไปหาใหม่ไม่ได้เหรอ แต่มาคิดอีกทีก็คือเขามีกฎแห่งกรรมร่วมกัน เรามาดูย้อนหลังก็คือรู้ว่าเขามีกฎแห่งกรรมร่วมกัน ทีนี้เราวิธีการแก้ไขของเราก็ทำพิธีค่ะ ต้องถามครูบาอาจารย์ว่าคนนี้แก้ได้ไหม คนนี้สามารถถอดถอนได้ไหม แต่พอดีพี่ที่ติดต่อพี่รุ่งเข้ามา เขาค่อนข้างคิดนานพอสมควร เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดแก้แล้วมันจะตีกลับไหม เขาจะทำเพิ่มไหม เติมให้สามีเขาหลงไหลเหมือนเดิมได้ไหม ซึ่งเมื่อก่อนสามีเขาไม่เคยมีอุปนิสัยแบบนี้เลย พอเขามาเจอผู้หญิงไทยคนเนี้ย เขาหลงแล้วเขาไล่ลูกและภรรยาออกจากบ้าน เขาจะเอาผู้หญิงไทยคนที่เพิ่งเจอเนี่ย ไปอยู่กับเขาที่ประเทศของเขา เป็นชาวยุโรปนะคะ อายุก็มากแล้วค่ะ 70 ปีแล้ว แต่ว่า ก็คือ คนมันโดน เสน่ห์ โดนอาคมต่างๆ โดนสิ่งที่ไม่ดี มันก็ทำให้ไม่รู้ตัว ไม่รู้สึกตัวนะคะ ก็ยังตรวจดวงชะตาทุกวันค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถแจ้งแล้วก็จองคิวเข้ามาได้นะคะ พี่รุ่งยินดีให้คำแนะนำ แล้วก็ถ้าใครที่มีปัญหาพอช่วยเหลือกันได้ก็แนะนำ บางคนก็ให้ไปแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมากมาย แต่ถ้าต้องแก้ให้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในบางส่วนเป็นค่าครู ปรึกษาก่อนได้นะคะ ยินดีที่จะให้คำแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ